ตัวนี้ผมว่าผมมีสต็อกคนเดียวในไทยนะ ตัวลิเธียมและรุ่นนี้ด้วย หายากหน่อย สวัสดีครับ มา เราจะมารีวิวเจ้าตัว Reach Truck นะครับผม ไม่ต้องบอกนะครับผมว่าผมจำได้หรือเปล่าจำไม่ได้ครับผมรหัสเยอะมาก CQDM20J ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ของ Heli อีกแล้ว Heli ของเรานั่นเอง ตัวนี้ติดแบตลิเธียมมาด้วยใช่ไหมครับคุณโย ครับ เขียนเลยลิเธียมไอออนนะครับผมชาร์จไวใช้นานนะครับผมประหยัดไฟว่างั้นเถอะ ตัวนี้จะเป็น 5 เมตรด้วย 24 โวลต์ ยกน้ำหนักได้ 2 ตันเลยนะครับผม 2 ตันในที่นี้คือสเปคมัน แต่เวลาเราคำนวณจริงเราต้องไปคำนวณในตารางเขาเรียกอะไรนะ chart ของ load center นะผมอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด ถ้าใครบอกว่ายกเท่านั้นเท่านี้ได้ คุณคำนวณสูตรออกมาหรือยังต้องคำนวณสูตรให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าไปใช้ยกของยาวกว้างยาวเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวยกเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็น full free เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ยกขึ้นเท่านี้ เสาข้างบนยังไม่ชัก ก็จะขึ้นไปถึง 3 เมตรเห็นไหมพอขึ้นไปแตะตรงนู้นเสร็จปุ๊บเสาข้างบนค่อยชัก แม้ตัวกระบอก ยกสองข้างค่อยทำงานนะครับผม ตอนแรกจะเป็นแค่ตัวกระบอกตรงกลางทำงานก่อน สุดแล้ว 5 เมตร นี่ครับ 5 เมตร 5 เมตรเนี่ยนับจากไหน จากพื้นนี้ ถึงงานะครับผม อันนี้เราไม่ได้ใส่งาไว้ แต่ถ้าตัวนี้มันจะใส่งามันจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม แต่พอดีว่ามันออกยากหน่อยก็เลยเอาตัวนี้ออกมารีวิวก่อน ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าอะไร ดูนะดูนะ list แปลว่าออกไปข้างหน้า ยื่นออกไปอย่างเงี้ยครับ หดกลับเข้ามา ยื่นออกไป ตัวนี้มันก็ออกแบบเกี่ยวเป็นแบบ reach truck ของตัวพวกญี่ปุ่นที่นิชินยูของโตโยต้าอะไรพวกนี้เลยนะครับผมลองขยับเสาไปข้างหน้าดู เห็นไหมเพื่ออะไรครับทำอย่างนี้ เพื่อว่าจะประหยัดพื้นที่ในการใช้งานเวลาเราเข้า rack ที่มีความแคบน้อยนะครับผมประมาณตัวนี้น่าจะประมาณสัก 3 เมตรน่าจะใช้ได้ แต่ว่าผมไม่ชัวร์แต่ต้องลูกค้า rack กว้างเท่าไหร่ลูกค้าต้องส่งมา แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสูตรคำนวณให้นะครับผมว่าตัวนี้มันเหมาะกับใช้ rack กว้างเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีสูตรคำนวณอยู่ เวลามันจะมีการตีโค้งเป็นตัว U เข้าไปอย่างนี้ด้วย แล้วก็ถอยออกมาว่าได้ไหมนะครับผมแต่ตัวเนี้ย จะประหยัดพื้นที่กว่าเอาตัวรถโฟล์คลิฟต์ไปนั่นเองนะผมเพราะมันดึงเข้าดึงออกได้ด้วยคราวนี้ดึงกลับมา แล้วเดี๋ยว จะทำ งาตัวท้ายอะครับ เอาเสาลงมาเลย นี่เดี๋ยวทำงาคว่ำหงายให้ดู เขาเรียกงาไทสักนิดหน่อย มันจะไม่ถึงกับหิ้งเท่าไหร่ครับ ในสเปคอะมันจะมีบอกอยู่ว่ามันได้กี่องศา เห็นไหมครับ เห็นไหม มันเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใส่บุ้งกี่อะไรนะครับ มันเพื่อว่าตักของปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ของมันเทไปข้างหน้า ตัวนี้ผมว่าผมมีสต็อกคนเดียวในไทยนะ ตัวลิเธียมและรุ่นเนี้ยด้วย หายากหน่อย แต่เราก็สั่งมาให้ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะใช้ก็บอกพวกเราได้ นี่แบตลิเธียมนี้แพ็คมาอย่างกับรถยนต์เลยเห็นไหมครับ ดูสิ เรียบร้อยเลย ง่ายๆเลยลูกค้าที่จะจบจริงๆนะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น ไม่ต้องเช็ค แค่ใช้งานปกติ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะ ไปบอกอย่างนี้ลูกค้าก็ไม่ดูแลอะไรเลย ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเกิดไปหมดก็เป็นปัญหาได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ใส่เป่าฝุ่นอะไรเอา ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นตัว แบต traction นะครับ ตัวลีเนสิงเนี่ยก็ต้องเติมน้ำกลั่นแล้วต้องวัดทุกเซลล์ ถ้าลูกค้าไม่วัดแล้วไปเติมมันร้อนแผ่นธาตุชาร์จไม่เท่ากันก็พังอีก ก็ต้องเปลี่ยนเซลล์ใหม่ ลองดูครับลูกค้าตัวนี้ถ้าต้องการจริง เดี๋ยวให้น้องส่งสเปคให้ มันจะเป็นแผ่นสเปคเลยยังไงฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม ตัวลิทัก C <laughs> C ลองพูด C เลย C C C ลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ C C คอจะ C C CQDM20J นะผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วย คิดจะซื้อโฟล์คลิฟต์คิดถึง Multi-X ขอบคุณครับ